สวัสดีครับผมนี่คือรายการ VGX-THE-DECK PROFILE นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิปเป็น Deck Overdrive จากชุด BFT FD09 กับ0 10 นะครับ ก็เป็น deck ของ Tender กับ Chaos นะครับสองหน้ากล่องนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ว่ามาดูกันสิว่ามีอะไรบ้างมาดูเถอะ deck นี้เป็น deck พร้อมเล่นนะครับสำหรับผมเราจะเกลือ deck ทั้ง 4 กล่องเอ้ยทั้ง 8 กล่องนะครับ อย่างละ4กล่อง ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัวได้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเกลือแป๊บนะครับถ้าพร้อมแล้วรับชมได้เลยพวก โอเคผมแกะกล่องเสร็จแล้ว ว่ามีอะไรมั่งมาดูกันเลยขออนุญาตเก็บไอ้พวกนี้ก่อนนะครับ ผมชอบเก็บไอ้พวกนี้ตลอดเลย โอเค ลืมบอกว่า ด้านบนเป็นกองทัพจักรพรรดิสายฟ้า ส่วนด้านล่างเป็น เคออนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยนะครับ ขออนุญาตจัดกล้องแป๊บ โอเค ไปแน่อุ้ย ได้พอดีเป๊ะ แม่ของปีเป๊ะ ไปที่สองได้ยังไง งง ผมก็งงเหมือนกัน ไม่ได้โชคดี โอ้ อาร์ตสวย ใช้ได้ ได้น้องพอดีเป๊ะ โอเค แต่ไว้บนสุดของเทนเดอร์นะครับ ได้น้องโรลิในบัต ได้ฮอนนูม ได้น้องโรลิแต่โรลิกับพ่อหนุ่มแหมโคดีเป๊ะเลย โอ้โคดีเป๊ะ สุดท้ายก็ อุ้ย อันนี้ของดันเจียนกับเห็นเขาบอกว่าของญี่ปุ่นเนี่ย ผมคิดว่าของญี่ปุ่นมันมีเทคไง ไม่มีกองทัพไง แต่นี่ก็ติดตัวกองทัพนะครับ ได้3ใบพอดี โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม เจอปืน แล้วก็กด แล้วขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ